กราบสวัสดี ญาติเพลงมิตรสหาย หมู่มวลหญิงชายที่มารวมกันณวันนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีอย่างไม่เป็นทางการ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นทางการแล้วมันจะดูยุ่งยากไปอ่ะวันนี้ผมนะปูปูเก๋าราดพริก กลับมาสร้างความรำคาญให้ท่านอีกครั้งหนึ่งกับบทเรียนกีตาร์สบายๆสไตล์เกรียนเกรียนเวียนหัวตายไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เออวันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรดีจริงๆแล้วก็คุยกันเป็นหลายเรื่องแล้วจนหลังๆก็เริ่มจะตันแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วทำไมแว่นมัว วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเรียกได้ว่าเทคนิคการคิดการจับคอร์ด ต่างๆที่ มันจะทำให้เรา เอ่อพูดได้ง่ายๆว่าสามารถที่จะจับคอร์ดพื้นฐานต่างๆที่เป็น major และ minor เนี่ยได้อย่างน้อยๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอร์ดที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับในคอร์ดกีตาร์วิธีการคิดของผมเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่วิธีการใหม่ที่ผมคิดเองนะมันเป็นทฤษฎีเก่าๆที่เขาร่ำเรียนกันมานานแล้วเพียงแต่ว่าเราก็เอามาเรียบเรียงเป็นคำพูดให้มันง่ายอย่าเพิ่งรำคาญนะครับผมเป็นคนพูดมากแบบนี้เองนะครับโดย พื้นฐานของทุกท่านที่จะต้องมีในในคลิปนี้นะครับก็คือว่าจะต้องจับคอร์ดเป็น อย่างน้อยๆห้าคอร์ดนะครับก็คือคอร์ด C คอร์ด A คอร์ด G แล้วก็คอร์ด E จากนั้นเป็นคอร์ด D นะครับใครที่ยังจับคอร์ดเหล่านี้ไม่เป็นนะครับแนะนำว่าให้ให้ฝึกจับก่อนแล้วมันจะง่ายนะครับนั่นคือนั่นคือ trick อย่างแรกที่จะต้องอทำได้ในในตอนนี้อย่างที่สองก็คืออยากจะให้ทุกคนมองการจับคอร์ดทั้งหมดเนี่ยเป็นคอร์ดทาบโอ้โหพอบอกคอร์ดทาบปุ๊บบางคนบอกชิบหายแล้ว <laughs> อย่าไปกลัวมันฮะอย่าไปกลัวมันนะครับมองให้มันเป็นคอร์ดทาบถามว่ามองให้เป็นคอร์ดทาบยังไงในเมื่อคอร์ดฟอร์มพวกนี้มันก็อยู่ ไม่เกินสาม fret แรกอยู่แล้วนะครับก็คือคิดง่ายๆฮะตรงส่วนนี้ฮะตรงสีขาวๆเนี่ย nut เนี่ยนะครับ nut เนี่ยให้เรามองว่ามันเป็นนิ้วชี้ของเรา มันทำหน้าที่ทาบสายเอาไว้นะครับให้มันมองว่าเป็นนิ้วชี้จาก fret ที่หนึ่ง สอง สามใช่ไหมฮะอันนี้ให้มองว่าเป็น fret ที่ศูนย์เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีอันนี้เราจะต้องเอานิ้วทาบเอาไว้นะครับให้มองอย่างนี้วิธีการเล่นวิธีการหาคอร์ดนะครับระบบนี้เนี่ย จริงๆเขาเรียกว่าระบบเคสหรือคาเกตก็ไม่รู้แหละพอดีตกอังกฤษไงเคยพยายามเรียนจาก YouTube แล้วไม่สำเร็จ <laughs> โง่ โอ้ อ่ะเราก็มาดูกันว่าไอ้วิธีการคิดแบบเคสหรือว่าคาเกตเนี่ยมันมันพูดถูกป่าวะเนี่ยแก้ให้ด้วยนะคะใครที่รู้ <laughs> ส่วนคนที่ไม่รู้ก็ตามตามผมมา <laughs> เดี๋ยวจะพาไปตกเหว เริ่มจากคอร์ด C นะครับคอร์ด C ปกติเราจับแบบนี้ใช่ไหมฮะปกติเราจับแบบนี้คอร์ด C ใครจับไม่เป็นก็เหมือนเดิมฮะ Google search <laughs> เข้าไปคอร์ด C ขึ้นมาบานเลยนะครับจับคอร์ด C ปกติเราจับอย่างนี้หรือบางคนอาจจะจับอย่างนี้ จับครบทั้งห้านิ้วนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านลองคิดใหม่นะครับโดยการเราจะไม่ใช้นิ้วชี้ในการจับคอร์ดเลยเพื่อที่จะให้มันเป็นสูตรในการหาคอร์ดต่างๆนะครับเปลี่ยนตำแหน่งนิ้วจากแบบนี้ให้เอาจับแบบนี้แทน คือเอานิ้วนานิ้วกลางมาแทนตำแหน่งของนิ้วชี้สายที่หนึ่งเฟตที่หนึ่งนิ้วนิ้วนางมานิ้วนางมาจับที่เฟตที่สองสายที่สี่แล้วก็นิ้วก้อยมาจับเฟตที่ห้าซึ่งเป็นเบสนะครับจับแบบนี้คอร์ด C ส่วนนิ้วชี้ว่างๆนะครับว่างๆสมมุติว่าเราทาบอยู่บาร์นี้อ่าสมมุติว่าเราทาบนะครับทาบไปที่ nut ของมันเลยนะครับทาบไปที่ nut ของมันเลยนะสมมุติสมมุติ เราจะได้คอร์ด C นะครับเป็นฟอร์มลักษณะนี้ก็คือฟอร์มคอร์ดทาบหลังจากนั้น มันจะมีประโยชน์ยังไงในการที่จะหาคอร์ดต่อๆไปนะครับเพื่อนๆครับ ผมขอย้อนกลับไปเรื่องของ sharp และ flat นะครับ sharp และ flat มันเป็นยังไงนะครับ sharp ก็คือการเลื่อนขึ้นไปหนึ่งช่องถูกไหมฮะหนึ่งช่องหรือว่าครึ่งเสียงเราจะเราจะเรียกว่า sharp ส่วนแฟลตเราจะไหลลงมาหนึ่งช่องมันจะเป็นแฟลตนะครับใครที่งงก็ งงต่อไป <laughs> มีประโยชน์เลยวะเนี่ยคลิปเนี่ย <laughs> อ่ะเมื่อเราได้คอร์ด C อย่างนี้แล้วนะครับเราจะหาคอร์ดอื่นยังไงนะครับไล่ภาษาอังกฤษเป็นไหมฮะ C D E F G A B นะครับแค่นี้นะครับ C D E F G A B มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมมันไม่เริ่มจาก A B C D E F G วะ <laughs> ช่างมันช่างมันเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายนะครับแต่คาดว่าคงไม่มีคนดูอ่ะเพราะทำอะไรที่เป็นสาระแล้วคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่ <laughs> เมื่อเราได้ C แบบนี้ปุ๊บนะครับถามว่าคอร์ดต่อไปเราจะหายังไงนะครับเราเลื่อนฟอร์มทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาหนึ่งช่องปึ๊บค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับจากเดิมมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะนิ้วชี้สมมุติว่าทาบตรงนั้นแล้วเลื่อนขึ้นมาปั๊บหนึ่งช่อง นิ้วชี้มันก็จะไปทาบอยู่ในตำแหน่งแฟลตที่หนึ่งส่วนนิ้วอื่นๆมันก็จะเลื่อนฟอร์มขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับพอเราดีดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น C sharp ทันที อืมนะครับจากเดิมเป็น C เลื่อนมาหนึ่งช่องเอานิ้วชี้กดเป็น C sharp เลื่อนถัดไปปั๊บ เราเรียกคอร์ดนี้ว่าคอร์ด D นะครับเราเรียกคอร์ดนี้ว่าคอร์ด D เลื่อนขึ้นไปอีกปั๊บ D sharp หรือว่า E flat เลื่อนขึ้นไปช่องปั๊บเป็น E เลื่อนขึ้นไปช่องปั๊บเป็น F เลื่อนขึ้นไปช่องปั๊บเป็น F sharp หรือว่า G flat เลื่อนไปช่องปั๊บเป็น G เลื่อนขึ้นไปอีก G sharp เลื่อนขึ้นไปอีกเป็น A C D E F G A เราได้ตั้งหกคอร์ดในฟอร์มนี้นะครับเราได้ตั้งหกคอร์ดในฟอร์มนี้บางคนงงโอ้โหพี่ ไอ C อะผมยังพอพอได้นะจับจับลักษณะเนี้ยพอได้แต่พอมันเริ่มเลื่อนขึ้นมาเป็น C sharp ปุ๊บเนี่ยโอ้มันปวดหัวมากเลยเพราะว่ามันมันมันทาบนะครับมันทาบ ผมจะพูดเสมอๆว่าถ้าถ้าไม่ฝึกให้ชินนะครับเราทำไม่ได้หรอกนะครับถ้าไม่ฝึกให้ชินเราทำไม่ได้หรอก เลื่อนขึ้นไปเป็น D นะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีง่ายกว่านี้ว่าเอ้ย คอร์ด D เนี่ยไอลักษณะของคอร์ด D เนี่ยถ้าเราไม่จับทาบเราจับได้ไหมนะครับมันจะมีวิธีง่ายกว่านี้โดยการยังไงไหมฮะ ปึ๊บลองสังเกตนะครับลองสังเกตปึ๊บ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 เราเปลี่ยนเป็นฟอร์มนี้ ปั้งเป็น D ธรรมดา อืมนะฮะมันก็กลายเป็นคอร์ด D เงี้ยนี่นี่คือวิธีการจับที่ง่ายๆโอเคเราอย่าเพิ่งไปใส่ใจมันเราเรามาดูอันต่อไปกันก่อนดีกว่าว่า นอกจาก C ที่มันเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึง A แล้วเนี่ย ฟอร์มต่อไปฟอร์ม A นะครับปกติเราจับคอร์ด A เราจับแบบนี้ บางคนอาจจะจับแบบนี้ แต่วันนี้อยากให้ทุกคนยกนิ้วชี้ขึ้นแล้วจับฟอร์ม A นี้ฮะเพื่ออะไรเพื่อนิ้วชี้เราจะได้สมมุติไปทาบใน nut แล้วเราจัดการเลื่อนขึ้นมาทีละฟอร์มฮะเหมือนเมื่อกี้เลยจาก A เลื่อนขึ้นมาหนึ่งช่องปุ๊บ มันกลายเป็น A sharp เลื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งฟอร์มปั๊บ มันกลายเป็นคอร์ด B เลื่อนขึ้นไปปั๊บเป็น C เลื่อนขึ้นไปปุ๊บ C sharp เลื่อนขึ้นไปปั๊บเป็น D เลื่อนขึ้นไปปุ๊บ D sharp E F G แค่สองฟอร์มเห็นไหมฮะเราได้เราได้คอร์ดจำนวนมากมายมหาศาลอ่ะจาก A ปุ๊บเราก็ไปเอ่อเมื่อกี้ C A ต่อไปฟอร์ม G ปุ๊บฟอร์ม G เราจับแบบนี้ อันนี้แหละที่จะเป็นปัญหายุ่งยากมากๆสำหรับเพื่อนๆเพราะว่ารูปของนิ้วเนี่ยมันทาบค่อนข้างลำบากนะครับจาก G เราจับแบบนี้ใช่ไหมฮะ ปึ๊บเข้าให้อันนี้สมมุติว่าทาบเฟดนิ้วไว้นะครับเลื่อนขึ้นมาเหมือนเดิมครับผม G ก็เป็น G sharp บางคนบอกโอ้โห บันเทิงแล้วปกติจับธรรมดาก็แย่แล้วแล้ว G sharp นี่มันค่อนข้างที่จะแบบว่า โหดร้ายมากเพราะช่วงของนิ้วมันค่อนข้างห่างโอเคเรามีวิธีการจับง่ายๆกว่านั้นนะครับเรามีวิธีการจับง่ายๆกว่านั้นนะการจับคอร์ดเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจับให้ครบทุกโน้ตก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาเวลาที่เราเล่นกับวงเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อดีดสายเบสไปด้วยเพราะ มันมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่เรียกว่ามือเบสคอยดีดให้เราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากคอร์ด G ที่มัน G sharp ที่มันแบบโอ้โหดูลำบากยากเย็นแสนเข็ญปวดกระบาลใจเหลือเกินเนี่ยเราสามารถลดรูปมันได้โดยการ ยกหมดเลยแล้วเหลือนิ้วก้อยเอาไว้ฮะแล้วนิ้วชี้ทาบ แค่นี้ปุ๊บ กลายเป็น G sharp แล้วในใน G sharp แบบลดรูปหรือหลายๆคนจะบอกว่าคอร์ดประยุกต์อะไรก็แล้วแต่ละก็แล้วแต่จะคิดกันไปนะครับ ปึ๊บ G sharp ไป A A sharp ไปเอ่อ A ก็ไป B B เอ่อ A sharp ก่อนแล้วก็ไป B เนี่ยคือลักษณะของ ของการจับ การจับเลื่อนฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดูไปนะครับค่อยๆดูไปถ้าถ้างงสงสัยก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบเราได้สามฟอร์มแล้ว C A G E ปกติ E จับแบบนี้ E จับแบบนี้ปุ๊บ เปลี่ยนฮะเอานิ้วนางมาแทนตำแหน่งนิ้วชี้แล้วจับในลักษณะของรูปนี้แทนปุ๊บแล้วนิ้วชี้ไปทาบ พอเลื่อนขึ้นไปหนึ่งเฟสปุ๊บ เราได้คอร์ด F เลื่อน F sharp G G sharp A A sharp B C D อ่ะเห็นไหม โคตรง่ายเลย นะครับอพอ E ปุ๊บอันต่อไป เป็น D D จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ฟอร์ม D ลักษณะเนี้ยมันก็ซ้ำซ้อนจาก C อันแรกนะ นึกออกไหมฮะมันซ้ำซ้อนยังไงนะครับลองนึกภาพดูนึกภาพตามนะครับเราจับ C เราเลื่อนมาเป็น C sharp เราเลื่อนมาเป็น D อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันมีวิธีการจับง่ายกว่านั้นถ้าเกิดว่าเราไม่จับทาบ เราจับแบบนี้ เนี่ยมันก็กลายเป็นฟอร์ม D มันกลายเป็นฟอร์ม D แต่ถ้าแบบนี้ นี่คือ D เต็มรูปนะครับนี่คือ D เต็มรูปสามารถเลือกจับได้ฮะ D D E F อ่า D E F G มันจะย้อนกลับไปหาสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าพี่ครับถ้าเกิดว่าผมไม่จับแบบนี้ ผมจับแค่นี้ไอคอร์ด D ไม่มีปัญหาเพราะเบสมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะแต่ในคอร์ดอื่นๆเนี่ยอย่าง E อย่างเงี้ยเบสมันไม่มีมันจะเล่นยังไงถ้าเล่นกับวงมันไม่มีปัญหาเราสามารถดีดแค่สามสายอ่าสี่สายได้ แล้วมือเบสในวงของเรามันจะดีดเบสให้ มันก็จะกลายเป็น E เต็มรูปนะครับอ่ะจาก D เลื่อนไปเป็นเอ่อ D D sharp E F G อ่า G อยู่นี่โทษที G A B G เนี่ยเราได้แล้วเราได้แล้วทั้งห้าคอร์ดนะครับระบบเคส ตกลงก็ยังไม่รู้นะว่ามันอ่านว่าอะไรเคสหรือว่าคาเกตก็ไม่รู้ละใครรู้ช่วยบอกทีนะครับสาธุละขอขอทีขอทีนะครับ trick ของการการเล่นในลักษณะเนี้ยมันทำให้เราสามารถที่จะ นึกหรือว่าจับคอร์ดได้แบบว่ากว้างมากๆโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปไปคิดไปดูว่า วิธีคอร์ดนี้จับยังไงคอร์ดนู้นจับยังไงคอร์ดนั้นจับยังไงนะครับอันนี้คือวิธีการคิดถามว่า <coughs> เมื่อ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 เราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาจับลึกๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะไอ้ห้าคอร์ดที่เราจับกันมาเนี่ยพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะวนกลับมาหาสิ่งที่ง่ายๆอยู่แล้วนะครับอย่างสมมติว่าเราเริ่มจากคอร์ดฟอร์ม C ใช่ไหม เราจะเล่นคอร์ด D เนี่ย ถามว่าจำเป็นที่จะต้องจับอย่างนี้ไหมไม่จำเป็นเพราะมันจะมีฟอร์มที่ง่ายกว่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมองให้ทะลุนะครับ E E ตรงนี้ก็มีนะครับหรือ E ตรงนี้ก็มีเลือกใช้ฮะเลือกใช้ในวิธีการจับที่ง่ายที่สุดยกเว้นเพลงที่มันจำเป็นจะต้องมีสำเนียงที่มันสูงขึ้น หรือมันจะต้องมีอะไรที่มันแบบว่า ต้องการความกระจ่างต้องการความยุ่งยากในการเล่นโอเคเราก็มาเลือกใช้ในฟอร์มของของพวกนี้นะครับภาษาทฤษฎีเนี่ยเขาจะเรียกว่า shape shape หรือว่ารูปร่าง อย่างคำว่า G shape เนี่ยก็คือจับคอร์ด G G ในฟอร์มเอ่อจับจับ G ก็คือฟอร์ม G แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูดว่าเอ่อ A G shape ก็คือจับคอร์ด A ในฟอร์มของ G นะครับเราก็เลื่อนโดยการใช้ทฤษฎีเมื่อกี้นะครับ ลดรูปเราก็จะได้รูปของ A G shape ค่อนข้างงงนะฮะค่อนข้างงงเอาเป็นว่าถ้าถ้าถ้าไม่เข้าใจก็ก็ไม่ต้องไปเข้าใจมันก็ได้ <laughs> เอ๊ะมันยังไงวะแต่ถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจมันก็จะจะช่วยได้นะครับ G shape อย่าง A อ่ะ A A shape อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราจะจับ B ในฟอร์ม A แล้วก็จะเขาก็จะเรียกว่า A B shape พอเขาพูดว่า A B shape ปุ๊บเราก็นึกถึงฟอร์ม A เลยแล้วก็เลื่อนปั๊บ เนี่ยคือ A B shape C B shape D B shape E B shape F B shape อันนี้คือลักษณะของภาษาทฤษฎีนะครับเราเราจำเอาไปแล้วก็ไปคุยกับเขาได้นะครับจำเอาไปแล้วก็ไปคุยกับเขาได้เป็นไงฮะครบเลยเจ็ดคอร์ด major ง่ายมากง่ายมากนะครับเป็นการเลือกใช้ฟอร์มเป็นการคิดตามฟอร์มคอร์ดนะครับไม่ยากเลยไม่ยากเลยสิ่งที่จะทำให้ทุกท่านเล่นได้โดยสนุกสนานและชำนาญก็คือการฝึกซ้อมจนเกิดความเคยชินนะครับ มันไม่มีทางที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วจะจะเก่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ท่านใดไม่ว่าจะเป็นคุณครูท่านไหนหรือว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่ทำคลิปสอนกีตาร์ทุกคนล้วนแล้วแต่มีเทคนิควิธีการที่ดีทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องดูผมคนเดียวนะครับดูคนอื่นๆประกอบด้วยเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะมีมุมมองในการเล่าที่แบบว่าเออมีความแตกต่างออกไปหรือกระจ่างกว่านี้นะครับทุกท่านสามารถเลือกดูได้นะครับแล้วก็เอาไปใช้เอาไปใช้เลือกเลือกที่จะเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะนะยังไงก็แล้วแต่ ไม่อยากให้มันนานเกินไปสำหรับแต่ละคลิปนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ minor บ้างนะครับ minor นี่ง่ายมากนะครับ minor นี่ง่ายมาก เราจะมาดูว่าเอ้ยเราจะเลื่อนฟอร์มในลักษณะของการใช้ major แบบนี้กับ minor ได้ไหมแล้วเราจะหาคอร์ดได้ไหมนะฮะ แล้วกลับมาพบกันนะครับก็กลับมาพบกันก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe บุกบาฝ่าหน้าไปที่ Fanpage ตามลิงก์ข้างล่างคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแก่สายันสัญญาในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปขอบพระคุณมากครับที่ทนดูและติดตามกันมาจนถึงขณะนี้หวังว่าวิธีการจับคอร์ดในลักษณะนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน มากเลยล่ะไม่น้อยล่ะขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย